โอ้โหอย่างกับพลุนะฮะ <laughs> แม่งเหมือนจุดพลุยังไงอย่างนั้นเลยนะท่อคันนี้ <laughs> พังเต็มที่ ขอกราบสวัสดีคนดูที่เคารพรักทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้มาอยู่กับเกม Spintires MudRunner อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้มาอยู่กับเจ้า รถแรลลี่นะฮะรถบรรทุกแรลลี่ โอ้คันโคตรใหญ่เลยนะคันนี้ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นถังน้ำมันนะฮะ โอ้ควันนี้แบบอย่างกับรถไฟนะฮะสามท่อข้างหลัง เนี่ยเร่งโชว์ไปหนึ่งทีนะฮะท่านผู้ชมควันนี่แบบ พวยพุ่งขึ้นสู่อากาศนะฮะ โอเคฮะเจ้าคันนี้มาสำรวจนะฮะก่อนที่เราจะทำการบรรทุกไม้นะฮะจะได้แบบรู้เส้นทางอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคจะไปตรงนี้ก่อนนะฮะ ตรงนี้ก็ทำได้แค่เหยียบนะฮะ เป็นไงกลุ่มควันพวยพุ่งสู่ท้องฟ้านะฮะ โอ้โหควันเยอะจัดๆนะฮะ เส้นทางแถวนี้ยังแบบสบายๆนะฮะถ้าไปไกลๆมันจะลำบากขึ้นนะฮะ อย่าไปอย่าไปนะฮะ หนทางอีกยาวไกล อย่าเพิ่งท้อนะฮะ อันนี้บอกตัวเองนะฮะอย่าเพิ่งท้อ โอ้ควันนี้แบบพวยพุ่งนะอย่างกับรถไก่ย่างนะฮะ โอเคแล้วก็มาถึงจุด แรกของเราแล้วนะฮะ แล้วก็จะยาวไปอีกจุดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม เปิดดูแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะทำการ mark ตรงนี้ โอเคไปกันโลด โอ้โหดูรถคันนี้สิกลุ่มควันพวยพุ่ง เป็นรถที่ทำลายระบบนิเวศมากเลย ฮ่าฮ่า แถวนี้แบบเป็นแหล่งน้ำตื้นๆนะฮะ ตรงฝ่าดงป่าไปจริงๆด้วยนะฮะ แต่ถ้าป่าไม่สูงมากไม่รกมากก็ไปได้นะฮะ เคยชนไปหนึ่งที เรียบไปหมด ดีนะป่ามันยังไม่รกเท่าไหร่นะถ้ารกนี่แบบไปไม่เป็นเลยนะฮะ โอ้ไปพูดกับต้นไม้หนึ่งทีนะฮะ เมื่อกี้น่าจะแบบเกิด damage รอยร้าวแถวแถวถังน้ำมันนะฮะ ถ้ากระแทกตรงนั้นนะฮะ โอเคฮะเจออีกอันที่สองแล้วนะ วันนี้ damage ยางนะ145โอเคฮะ เราจะไปต่ออีกจุดหนึ่งนะฮะ โอ้โหถังน้ำมันร้าวเลยนะฮะถังน้ำมันข้างหลังรถ เราต้องขนของมาที่บ้านนะเราถึงจะสามารถซ่อมรถได้นะฮะ <laughs> โอ้ยหญิงไม่มีของจะซ่อมรถเนี่ยนะท่านผู้ชม นี่ก็ใส่เอาเลยนะฮะ เมื่อกี้ข้าแต่มองนะ แบบมองข้างๆรถนะไม่ได้คำนวณนะ <laughs> เลี้ยววนมาก็ใส่เต็มที่เลยนะ โอเคเดี๋ยวจะมาตรงนี้ก่อนนะฮะตรงกลางปล่อยไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ลุยป่าไปอีกเช่นเคยนะฮะ เอามาเพื่อเหตุผลนี้โดยเฉพาะ เอามาลุยป่านะ แล้วก็เหยียบยาวไปยาวไปเหมือนเดิมนะฮะ จะ ค่อยๆเงียบไปนะฮะ เพราะว่าจะกลบเสียงรถนะฮะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ฟิลเช่นเคยนะท่านผู้ชม ขึ้นเขาทีไรเกียร์2นี่ขึ้นแทบไม่ค่อยไหวทุกทีนะฮะรถคันนี้ <laughs> แรงแต่เกียร์1นะเกียร์2แบบแห้งนะร่วง แรงหมดไม่ได้ดูดไม่ได้เติมนะฮะ เขาแถวนี้ หลุมบ่อค่อนข้างจะเยอะโอเคฮะเจออีก ธงหนึ่งแล้วนะฮะ เราจะวิ่งผ่านแบบสลุยไปเลยนะ เฮ้ยโอ้ท่านผู้ชม ตาบอดสงสัยผมน่าจะตาบอดนะฮะมองไม่เห็น <laughs> แม่งมองไม่เห็นป้อมเอ้ยกูใส่ป้อมเต็มๆเลยนะท่านผู้ชม <laughs> พังไปดีแล้วคันนี้มานะฮะ คันนี้น่าจะมีชุดซ่อมอยู่นะฮะ น่าจะพอซ่อมได้นะคันนี้เดี๋ยวดูก่อนโอ้มีอยู่นะฮะ มีอยู่63นะฮะ โอเคเดี๋ยวคันนี้ไปนะ คันนี้ก็ใหญ่นะแต่ยังไม่ได้เอามาเล่นนะฮะ3เกียร์นะฮะ เหมือนเคยดูในอันนี้นะฮะเหมือนเป็นรถแบบขนพวกปืนใหญ่นะฮะของรัสเซียอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ โอ้ช้าเกินนะฮะ วัยรุ่นใจร้อน วัยรุ่นใจร้อนกับรถสุดช้านะฮะ แต่มันก็ไม่ช้าเท่าไหร่นะคันนี้ ก็พอไปได้นะฮะ แต่คันนี้น่าจะหนักน่าดูนะ ดูจากเสียงในการตกหลุมนะเสียงดังตึ้งนะฮะ โอ้รถขนาดนี้จะไปไงเนี่ย แต่มันไม่เกินฝีมือเรานะ น่าจะไปได้นะมันต้องมีหลืบไปนะฮะ มันต้องมีหลืบมีช่องไปอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วง โอ้โหวิ่งไปทางไหนนี่ใบไม้กระจาย ต้องหาหลืบไปแล้วนะฮะ ค่อยๆแบบ <laughs> ใช้ skill ในการหลบหลีกต้นไม้นะฮะ skill นี้แบบฝึกฝนมานานหลายปีนะฮะ <laughs> ชน เดี๋ยวก่อนเร็วก่อนเร็วก่อน โอเคฮะ แล้วก็ตรง ปั๊บ เราก็จะหักเลี้ยวข้างหน้านะฮะ ก็ทำการหลบตรงกันนะ พ้น โอ้ไม่พ้นนะฮะ แม่ถอยรถหลายรอบได้ไง นี่ฮะ เจอรถ แรลลี่ของเราแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะเอาไปชุดซ่อมไปซ่อม ผมว่าชุดซ่อมน่าจะไม่พอนะครับ เพราะคันนั้น damage เต็มมัน 1,000 นะ คันนี้มีแค่ 63 เองนะฮะ แต่เมื่อกี้ก็ไม่รู้จะบีบทำไมเนี่ย <laughs> ก็เล่นกันคนเดียวนะฮะ จอดเทียบนะ แล้วก็ ทำการซ่อมปาบไว้ให้ แล้วก็สลับไปขึ้นคันนั้น ปั๊บ โอ้ยังแดงอยู่เลยนะ ขึ้นมาแค่นิดเดียวเองนะ damage โอ้เหลือ 900 กว่านะ <laughs> ควันนี่แบบทั้งดำทั้งควันออกมาพร้อมกับไฟนะฮะ โอเค เราจะเหยียบ ปัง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  เฮ้ย รถแรงมันต้องมีไฟนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะคันนี้ โอเคฮะ เดี๋ยวคันนี้ไปจอดไว้ตรงบ้านนะฮะ โอเค เดี๋ยวตรงบ้านก็จะอยู่ตรง โอเค ตรงนี้นะฮะ โอเค มาร์กไว้เลยนะฮะ กันหลง แล้วก็ไป โอ้โห อืดกว่าเก่าอีกนะฮะ อืดกว่าตอนไม่พังอีกนะฮะ โอ้ ลำบากกว่าเก่าอีกทีนี้ ช้าด้วยนะฮะ ทั้งควันทั้งไฟ โอเค แรงเต็มที่นะฮะ สภาพแบบไม่น่ารอดนะ หรือจะจอดไว้ตรงนี้ดีนะ แต่ไหนๆก็มาแล้วก็ต้องเอาไปจอดถึงบ้านนะ แล้วก็จะเอาคันใหญ่ไปนะฮะ เฮ้ย ดับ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  เฮ้ย เกือบดับ โอ้โห อย่างกับพลุนะฮะ <laughs> แม่งเหมือนจุดพลุยังไงอย่างนั้นเลยนะ ท่อคันนี้ <laughs> พังเต็มที่ โอ้ย แตกตุ้มตุ้มตุ้มเลยนะ ควัน ทั้งควันทั้งไฟนะฮะ โอ้ บอกเลยฮะ โคตรอืดนะฮะ อืดกว่าเก่าอีกต้องแบบหลายพันเท่านะฮะ เป็นไงรถติดพลุไว้ตรงท่อไอเสียนะฮะ <laughs> เป็นการขับรถแบบใหม่นะที่มีพลุอยู่ข้างบนหลังคานะฮะ มันเป็นทั้งพลุทั้งควันให้แล้วนะฮะ โอเค ลบมาร์กออกนะ ตรงนี้ก็เหลืออยู่ 3-4 จุดนะฮะ ที่ต้องไปกันนะฮะ เดี๋ยวจะเอารถคันนี้ไปจอดไว้บ้านก่อนนะฮะ โอเค ไปกันโลด โอ้โห สภาพ <laughs> จบข่าวนะ รถแรง รถแรงแบบ รถแรงต้องเข้าอู่นะฮะ คันนี้ก็จอดไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่ายังไม่มีชุดซ่อมนะฮะ โอ้จอดไว้ตรงนี้ โอเคนะ แล้วก็สลับมาคันนี้แทนนะ คันใหญ่ เดี๋ยวคันนั้นเครื่องมันก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะฮะ โอ้คันนี้แบบก็เท่ไปอีกแบบนะ คันใหญ่ เอาคันใหญ่ไปก็ไม่เลวนะ มา เอาคันนี้ก็ค่อยๆคานไปแล้วกันนะ สับเกียร์กระต่าย เก่าแต่ยังเก่านะฮะ ยังดันมอไหวอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะยาวไปยาวไปนะฮะ ไปเลยไปเลยไป ไปไหนก็ไป <laughs> ถ้าเงียบเป็นพักๆก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลบเสียงเกมอย่างที่บอกไว้นะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยเงียบสักทีนะ หาเรื่องมาพูดเรื่อยนะ กลัวคนดูเบื่ออะไรประมาณนี้นะฮะ ในคันนั้นนี่สูงกว่าคันนี้นะ คันนี้แบบดูแคระไปเลยนะฮะ ถึงทางดีสักทีนะฮะ อันนี้ก็จะเข้าทางหมู่บ้านนะ แล้วก็ออกไปอีกทางหนึ่งเลยนะฮะ เพราะว่าถ้ารถคันนี้จะไปบุกป่าฝ่าดงมันก็คงจะไม่ไหวเท่าไหร่นะคันนี้ ดูจากสภาพและกำลังและเกียร์แล้วนะฮะ อย่าเลยนะฮะ อย่าเสี่ยง <laughs> มันอันตรายเกินไปนะฮะ โอเคแล้วก็จะไปตรง ไหนก่อนดี โอเคเอาดับดับดับนี่เกือบดับ ลืมไปนะคาเกียร์กระต่ายไว้เดี๋ยวมาทางนี้นะฮะ ถ้าทางแบบลงเนินนี่จะแบบโหโคตรเร็วนะคันนี้ คือถ้าทางตรงๆมันจะอืดหน่อยนะ โดยน้ำหนักตัวของนางแล้วนะฮะ <laughs> แถวนี้ยังมีแบบเสาไฟนะฮะ <laughs> ไม่มีคนอยู่นะแต่ก็มีไฟฟ้ามานะ ประตูนี่ก็แบบเสียงนี่แบบโคตรหลอนนะแบบเหมือนไม่ได้หยอดน้ำมันมาหลายสิบปีแล้วนะแต่ ประตูนะ <laughs> เปิดทีนี่เอียกเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางอีกเส้นหนึ่งนะที่ไปตรงนู้นนะ โอเคเหลือตรงนี้ มานะ เข้าไปทางนี้นะ ก็ไปตามเสาไฟนะฮะตามทาง ถ้าจะวิ่งตรงตามมาร์กเหมือนไอ้จันแดงนี่ก็คงจะไม่ไหวนะฮะ เฮ้ยแรงว่ะเฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็ววะวันนี้ กะจะมาเอาคันแดงมาเล่นสักหน่อยนะเจ๊งก่อนนะ ก็เลยแบบจบข่าวเลยนะ <laughs> แม่งพังก่อนนะถ้าไม่พังก่อนอาจจะได้แบบเล่นยาวๆจนจบนะ ตอนนั้นก็มีรถลากไม้คันจอดอยู่นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีแทงน้ำมันนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะคันนี้ประหยัดน้ำมันนะน้ำมันยังเต็มถังอยู่เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่เติมนะ หมดตรงไหนก็จอดตรงนั้นเลยฮะ คาจะคุยนะฮะ <laughs> แม่งลืมดูทางเลยฮะก็เลยล่ำต้นไม้ไปหนึ่งทีนะฮะ มันค่อนข้างจะถอยอึดอาดนิดนึงนะเจ้าคันนี้ ต้นไม้นี่แบบเหยียบดีกว่าคันนั้นอีกนะฮะต้นไม้น้อยๆนะฮะ ถ้าต้นไม้ใหญ่ไม่ไหวนะเซกูดบายเลยนะฮะ จะพ้นไหมเนี่ยตรงไหนนี่ โอ้ไม่กล้าเหยียบแรงนะอันตราย ถ้าเหยียบแรงนี่แบบเกิดใส่ตึ้มนี่จบข่าวเลยนะท่านผู้ชม ได้ดูคลิปแบบสำรวจเกาะไม่พ้นไม่ทั่วด้วยนะฮะ ทีฮะมาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะฮะ ปาบก็ให้เรียบร้อย แล้วก็จะไปต่ออีกจุดนะฮะอ้อมๆขอบนะฮะแล้วก็ค่อยเข้ากลางทีเดียวนะฮะ ตรงขอบตรงนี้เหลืออยู่2จุดนะฮะที่เราต้องไปนะฮะ โอเคมาร์คเส้นทางไว้นะแล้วก็ยาวไปเลยนะ ยาวไปถึงเลยเลยนะฮะ เอายาวไปดีกว่านะถ้าไปเลยมันจะไกลนะฮะ <laughs> คือสรรหามาเล่นจนได้นะฮะ ติดล้อ โอ้ติดล้อนะฮะ อาจจะแบบเงียบหายเป็นพักๆนะฮะ แถวนี้แบบ ค่อนข้างจะโล่งฮะ บรรยากาศในเกมค่อนข้างจะครึ้มๆนะเพราะนี่ก็เย็น เย็นมากแล้วนะฮะ ในเกมนี้ค่อนข้างจะแบบมืดช้านิดนึงนะ นี่ก็จะเป็นภายในรถนะซึ่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะข้างในรถ โอ้ตรงนี้โล่งตรงนี้โล่งปะ เฮ้ยเฮ้ยกูจะติดไหมนี่ เฮ้ยไม่ติดนะรอดได้ โอเคข้ามแม่น้ำตรงนี้ไม่น่าจะลึกนะ damage ยางรัวๆแล้ว ขี่ไปนี่คือแบบตายตรงไหนก็จอดตรงนั้นนะคันนี้ ไม่หวังเอากลับอยู่แล้วนะสภาพ <laughs> ตายตรงไหนจอดตรงนั้นนะ หมดพลังชีวิตตรงไหนก็จอดตรงนั้นนะฮะ โอ้ขึ้นเนินตรงนี้ต้องเอียงช่วยนะฮะ ไม่งั้นขึ้นไม่ไหวนะคันนี้ เนี่ยทะลุมาอีกทางหนึ่งแล้วนะแต่ ก็คงจะไม่วิ่งตามทางนะฮะ เสียเวลานะบุกป่าฝ่าดงไปเลยนะ ระดับนี้แล้วนะ ตายตรงไหนจอดไว้ตรงนั้นนะฮะคือเอาอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชม เฮ้ยแม่น้ำตรงนี้มันคุ้นๆนะท่านผู้ชม เหมือนจะเคยข้ามมาแล้วนะฝั่งนู้นนะ นี่แม่งก๊อปแม่น้ำมาแน่นอนเลยนะ ก๊อปแล้วก็มาแปะฝั่งนี้นะ โอเคพ้นแล้วนะ โอ้นี่ก็จะเป็นป่าให้เจออีกธงหนึ่งแล้วนะ เจออีกจุดก็เหลืออีก2จุดนะตรงกลางแล้วก็ต่อจากนี้จุดหนึ่งนะ โอ้นี่ขนาดชนเบาๆนะโอ้หน้าแม่งยุบเลยนะ หน้าร้าว ถ้าเกมนี้แบบดันต้นไม้ล้มได้นี่คือแบบจะแบบโอ้โหน่าเล่นมากนะฮะ คือจะวิ่งชนป่าแม่งเลยนะฮะ แต่นี้ต้นไม้เกมนี้มันแบบ แข็งแรงเกินไปนะฮะ ชนทีหนึ่งนี่ต้นแบบน้อยๆรถมีพังนะฮะแล้วก็เปิดดูอีกรอบหนึ่งนะเพื่อจำตัวใกล้ๆตรงนี้ โอเคฮะแล้วก็ยิงยาวมาเลยนะฮะข้ามเขาลูกนี้มานะฮะ ตรงนี้นี่แบบสุดแมทแล้วนะฮะ เหยียบต้นไม้เล็กต้นไม้น้อยไป บื้อดืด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 ตึงตึง โอ้โหรกมากเลย ไปทางไหนดีเนี่ย ไปเจออีกที่หนึ่งแล้วนะ ก็เหลือตรงกลางเป็นอันสุดท้ายนะฮะ ของแมปนี้นะฮะ ก็จะสำเร็จลุล่วงภารกิจในวันนี้แล้วนะฮะ เหยียบแบบไม่จอดเลยนะ เสียเวลา ไปนการเกียร์นะฮะ เบื่อมันช้านะฮะคันนี้ เหยียบอย่างเดียวฮะ กด โอเค เปิดมาอีกรอบ ปั๊บ ตรงไหนไปง่าย มาร์กไว้เลยนะ ต้องยิงอ้อมป่าสนตรงนี้ไปนะฮะ จะทะลุทะลวงป่าสนไปได้ไหมนะฮะ ต้องลุ้นกันต่อไปนะฮะ โอ้ ป่าสนตรงนี้รก จะไปนี้เนี่ย เฮ้ย ตรงนี้มันมีทางมันไปได้ไหมนี่ เฮ้ย ปีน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  เฮ้ย ตรงนี้มีทางนี่หว่า เฮ้ย ทำไมมองไม่เห็นทางวะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงฮะ มองไม่เห็นทาง ผมสงสัยแม่งตาบอดแล้วนะผมเนี่ย เดี๋ยวอ้อมไปตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็สุดป่าแล้วนะฮะ โล่งดีนะ เฮ้ย เกือบ เฮ้ย ดีนะ ชนไม่แรงนี่ ถ้าชนแรงนี่มีเรื่องอีกแล้วนะ <laughs> ถ้าชนแรงแล้วพังนี้จอดไว้ตรงนี้เลยนะท่านผู้ชม และตอนนี้เป็นเวลาทุ่ม 45แล้วนะ ในเกมก็จะมืดครึ้ม และแมปมันก็จะมองยากขึ้นนะฮะ บุกป่าฝ่าดงอย่างเดียวนะฮะ โอ้โห ท่านผู้ชม ผมสาบานนะเมื่อกี้ผมเบรกแล้วนะ แต่แม่งแบบไม่ทันแล้วนะ กูมาถึงแล้ว ต้นไม้บอกแม่ตำกูอีกแล้วนะฮะ <laughs> ตำกูให้ตายกูก็ไม่ล้มนะ โอ้ย ท่านผู้ชม โอ้โห เหลือนิดเดียวเองนะ ขีด โอ้โห ยังไปได้อีกไหมเนี่ย โห ยังไปได้อีกนะ แต่ต้องค่อยๆคลานนะฮะ พยายามจะไม่ทำให้เกิด damage นะฮะ ถ้าเกิด damage นี่เจ๊งอีกแน่นอนนะฮะ โอ้โห <laughs> จะได้จอดทิ้งไว้ตรงนี้แล้วสิ โอ้สภาพน่าจะได้จอดจริงๆหรือเปล่านะฮะ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะฮะ สรุปก็พ่นไฟทั้งสองคันเลยนะฮะ ทั้งรถแรลลี่แล้วก็เจ้ายักษ์คันนี้นะฮะ โอ้โห เอาให้สุดนะฮะท่านผู้ชม <laughs> ถ้าไม่พังก็ไม่จอดนะฮะ รถเราแบบใช้แบบทรหดอดทนนะฮะ ถ้าเงียบไปหลายนาทีก็ขออภัยด้วยนะ โอ้อันสุดท้ายนี่เหลืออยู่ค่อนข้างไกลนะ และรถแบบ ก็ค่อนข้างวิ่งช้านะ วิ่งแบบช้ามากๆเลยนะ มันก็เลยจะแบบนานหน่อยนะ อันสุดท้ายเนี่ยนะ กว่าจะดันขึ้นเนินได้นะ แบบ เกือบใจขาดตายนะฮะ มันเป็นอย่างนั้นเลยนะท่านผู้ชม โอเคนะแล้วก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับที่สุดท้ายนะที่เราจะมา โอ้ก็คงเอาเจ้าคนนี้จอดตายไว้ตรงนี้แหละฮะ โอเคทำการดับเครื่องนะฮะ ก็ขอกราบจบคลิปไว้เลยแล้วกันนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระผมด้วยนะฮะ โอเคนะไปแล้วครับ สวัสดีครับ